เนี่ยเนี่ยพ่อเห็นไหมท่านผู้ชม
หืม
ตอนคุณแม่นะคะ เปิดประตูนะเพื่อที่จะ เอ่อทำความสะอาดบ้านนะคะ ปรากฏว่ามองออกมาข้างนอกนะคะ คุณแม่เห็นงูท่านผู้ชม
ครับ
พอดูมือหนูนะนี่ นี่มันลายสีเหลืองน่าจะเป็นงูเห่า นี่นี่ ดูนี่ เห็นมือหนูไหมพอดูในกล้องสิ เนี่ยมือนี่ มันเข้าไปตรงนี้พ่อไปเอาไม้มาเลย
เข้าไปตรงขวดนั่นเหรอ
เออ ไปเอาเลยนู่นนู่นไม้อยู่นู่น
เดี๋ยวเอารองเท้าก่อน
นี่ท่านผู้ชม เจองูตอนเช้านะคะ แม่กำลังจะทำงานบ้านนะคะ ด้านในโกดังนะคะ กำลังจะเปิดประตู ระบายอากาศ มองออกมาปุ๊บเห็นงูนะคะ มันเลื้อยเข้าไปเนี่ยตรงนี้ ที่คุณพ่อกอง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ไว้ตรงนี้ คุณพ่อไปเอาไม้ก่อนนะคะ คุณแม่ยืนมองมันก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะหาย เดี๋ยวมันจะเลื้อยไปทางอื่นต้องจ้องมันก่อน รอคุณพ่อนะคะ คุณพ่อมาแล้วเอาไม้กับที่คีบถ่านมา อันที่สามพ่อ เออ
นี่เหรอ
หนึ่งสองสามไงเออเออ
นี่
อย่ามือไปจับ นั่นแหละ
ว่าทำไม จุลินทรีย์รั่ว
นั่นนั่นระวังเด้อ เออเออเออนั่นแหละ นั่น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 
อ๋องูเป่า
งูเป่าใช่ไหม
อ่าครับ
งูเป่าคืองูพิษใช่ไหม
งูพิษ
นั่นแหละ พึ่งนะหนูกลัว ผู้ชม ผู้ชมเอ๋ยโอ้ยท่านผู้ชมตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่เด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อ
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะพยายามเข้าไป ให้ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมอย่าหาว่าคุณแม่นู่นนั่นนี่นะกลัวจริงๆนะท่านผู้ชมเห็นไหม ตัวใหญ่มากเลย เนี่ยกำลังจะเลื้อยเข้าบ้าน คุณพ่อกำลังนั่นไหมพ่ออย่าทำร้ายเขาเด้อ
รู้แล้ว
โอเคโอเคไปเถอะไปเถอะลูกไปโชคดีโชคดี คุณแม่เป็นคนกลัวพวกนี้นะทุกคนเออ ขันห้าไป ขันห้าเข้าบ้าน ขันห้าไม่ต้องออกมาแม่บอก
ไปเลย
หาเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพ่อพ่ออย่าเพิ่ง ขันห้าโอ้เข้าใจอะไรเลยเอาพ่ออ่ะ อ่ะ นั่นแหละเอาพ่อจะทำยังไงพ่อไม่ใส่ถุงมืออีกแล้ว เดี๋ยวไปเอาถุงมือก่อน
อีกข้างหนึ่ง
ท่านผู้ชมเอามือถุงมือให้คุณพ่อก่อนอ่ะ นั่นน่ะเห็นไหม เห็นไหม สอนหลายครั้งเรื่องความประมาทเนี่ยอย่าประมาท แต่พี่ท่านท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะฉกคุณพ่อเมื่อกี้ คิดว่าปิดมันไว้ได้ก่ะ
กดหางก่อน จิ้มหัว จะไปไหนอะ ใส่ถุงมือก่อนนะ
ผู้ชมเห็นไหมน่ะ
มือนี่แข็งไม่ได้ใช้นาน
ตัวเองไม่ใช่แบบมืออาชีพอย่าประมาท เออ ชมมันตัวใหญ่อยู่นะท่านผู้ชม เนี่ยในบ้านในสวนเรานี่นะงูเนี่ยเลื้อยเป็นเดินเที่ยวเป็นว่าเล่น เออนั่นแหละจับถุงมือ ใส่ถุงมือไม่ใช่จับถุงมือนั่นแหละอย่าประมาทเออ เดี๋ยวพ่อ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 กล้องไปถ่ายใกล้ๆไป
มาใกล้ๆเลยพ่อจับหัวไปแล้ว
ไม่ พ่อหนูไม่ชอบนะพ่ออย่าเล่นกับหนูอย่างนี้ ถ้าพ่อเล่นกับหนูอย่างนี้นะหนูตกใจหนูขว้างโทรศัพท์ไปเลยนะ เอาพ่อเอาโทรศัพท์ไปถ่ายท่านผู้ชมดูใกล้ๆ
มันมันไข่มันออกด้วยแม่
เออเอออะถ่ายท่านผู้ชมดูอะ
ขลำมันออกด้วยอ่ะ
วางตรงนี้แหละอะถ่ายท่านผู้ชมดูเลย
มันแรงมากเลยแม่เนี่ยแม่แม่ดิ ช้าไม่ได้เนี่ย
เอาท่านผู้ชม
เนี่ย
นั่นแหละท่านผู้ชมเห็นไหมน่ะ หนูพูดแล้ว
กลับด้านแล้วกลับกล้องอีกแล้ว ข้างซ้าย
ให้หมุนได้
นี่ไงครับ
ไปเรื่อยอย่าทำเลยคิดนะ ยังไงพ่อรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมเมื่อกี้
อยู่ที่ค่ะ
พ่อเร็วๆ คนทุกยืนมองอ่ะพ่อรู้สึกตื่นเต้นไหมเมื่อกี้
ก็ก็เฉยๆนะถุงมือนี่หนามากเลยกัดไม่เข้าหรอก
เออ เออ ท่านผู้ชมเห็นไหม
มันหนาปึ๊กเลยทุเรียนยังมายังจิ้มไม่เข้าเลย
เนี่ย คุณแม่อุตส่าห์พูดว่าเออชินกับธรรมชาติแล้วนะแต่พอเจอ เจอจังๆมันก็มันก็ เดียมเหมือนกันนะคะทุกคน
เดียมแปลว่าอะไร
จักรจีอ่ะ เออ ส่วนนี้ส่วนมากจะเป็นงูเห่ากับงูเปาเนาะ
ครับ
งูมีพิษทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ
นี่ค่ะ เมื่อกี้ พ้นทุกข์มันไม่เห็นน่ะ
ฮะคนทุกข์อยู่นู่น
ทำไม เหรอ
เขาไม่ได้อยู่นี่
อืม
นะทุกนะ ถ้าอยู่
เนี่ยค่ะท่านผู้ชม โอเคค่ะนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังนะคะว่าเจองูนะคะ อืม ไป
งูเป่า
ฮะ
งูเป่าเป็นงูมีพิษเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มี
อืม อืม
แต่คนเหนือเขาเรียกงูเป่าแต่คนภาคกลางเรียกงูอะไรไม่รู้
เออโอเคค่ะไปทำงานต่อค่ะท่านผู้ชม นะคะเมื่อกี้เราเอาไปปล่อยนะคะเราไม่ได้ฆ่าเขานะคะเอาไปปล่อยไกลๆนู่นนะคะอืม โอเค ให้เขาโชคดีค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเราสองคนตายายนะคะกำลังจะเก็บด้านข้างนะคะ ตอนนี้ใบตองเริ่มเหลืองแล้วนะคะท่านผู้ชมเราจะต้องแบบหาที่นอนใหม่ <laughs> เราเป็นมนุษย์ผีทองเหลือง เราเป็นมนุษย์เผ่าเผ่าทองเหลืองใช่ไหมพ่อเขาเรียกเผ่าอะไรนะ
ผีตองเหลือง
เออเราเป็นมนุษย์เผ่าผีทองตองเหลืองนะคะคือหมายถึงว่าใบตองแห้งเมื่อไหร่เราก็ต้องย้ายที่นอนใหม่
ใบตองเริ่มเหลืองไม่แห้งครับไม่ทันแห้งแค่เหลือง
เออ ใช่เราก็ต้องย้ายที่แล้วค่ะท่านผู้ชม นะคะ ต้องรู้ล็อก
ปล่อยเลย
นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะล้างไอ้ตัวนี้ด้วยค่ะ เพราะว่า จากครั้งที่แล้วนะคะเราจอดตรงนี้นะคะแล้วเสร็จปุ๊บใบมะขามมันร่วงใส่นะคะมันก็เลยทำให้เป็น คราบแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะใช้น้ำฉีดแล้วก็แปรงขัดขัดขัด
พ่อไม่ว่าง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ทำงานอื่นเสร็จก่อนอันนี้คือไว้ทีหลัง พับเสร็จแล้วนะคะมันก็เหลือแค่คันนิดเดียวค่ะท่านผู้ชมมันไม่ได้แบบน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะนะคะเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรเราก็ไม่ค่อยมีเนาะส่วนมากก็มีแค่น้ำกับ ห้องน้ำแค่นั้นเองง่ายๆนะคะ option ไม่ได้มีอะไรนะคะ
ล็อกแล้ว
น้ำหนักมันไม่เกินค่ะ ท่านผู้ชมก็คือว่าน้ำหนักเนี่ยเขาห้ามเกินบรรทุกห้ามบรรทุกเกิน หกพันสี่ร้อย นะคะแต่รถบ้านของเราประมาณ สามพัน นิดๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออแค่นั้นเอง
ไม่ให้เกินทั้งน้ำหนักรถทั้งน้ำหนักบรรทุกไม่เกิน
อืม
หกพันสี่ร้อย
ใช่ แต่รถของเรารวมเบ็ดเสร็จก็คือ สามพัน กว่าเอง
สามพันกว่านิดๆครับ
ใช่ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะล้างจานนะผู้ชมล้างจานยังไม่เสร็จเลย เสร็จแล้วนะคะอุปกรณ์ต่างๆนะคะเราก็จะเก็บมาใส่ไว้ตรงนี้ค่ะที่เก็บ ใต้ท้องรถตรงนี้ค่ะ
อันนั้นไม่ใช่
อันนี้ไว้เสียบตรงนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวพ่อทำเอง เดี๋ยวหานี่กัน
ความแข็งแรงนะคะท่านผู้ชมเห็นว่ารถบ้านของเรามันเก่าแบบนี้นะคะแต่ว่า ทุกปีนะคะเราต้องมาเช็คความแข็งแรงนะคะ ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เก็บของหรือว่าในส่วน ต่างๆนะคะมาดูว่าเออมีตรงไหนชำรุดไหมมีตรงไหนมีปัญหาไหมนะคะเราต้องคอยเช็คแล้วก็คอยซ่อมค่ะเนาะ ไม่ใช่ว่าเออ ขี่ไปแล้วไม่เคยดูเลยไม่เคยซ่อมเลยมันก็ไม่ได้ท่านผู้ชมเนาะเกิดมันขี่ขี่ไปเออเดี๋ยวแบบมีปัญหานู่นนี่นั่นนี่หลุดอะไรเงี้ยเออมันก็อาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะเราเราอาจจะเดือดร้อนด้วยอะไรเงี้ยเนาะเราก็ต้องมาแบบเขาเรียกอะไรนะ เราก็ต้องมาดูแลเรื่องความปลอดภัยตรงนี้ด้วยค่ะ นะคะซึ่งตอนนี้คุณพ่อนะคะก็เก็บอุปกรณ์นะคะ ต่างๆนะคะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ เสร็จก็จะเหลืออันนี้อันสุดท้าย เหล็กเหล็กสุดท้ายนี่นะคะก็จะเป็นเหล็กที่เอาไว้ค้ำยันนะคะหลังคา จะเสียบไว้ตรงนี้ ท่านผู้ชม เสียบไว้ตรงนี้ อยากให้ท่านผู้ชมดู นี่ค่ะ เหมือนรถฉายหนังกลางแปลงไหมคะท่านผู้ชม เสียบเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็มัดให้เรียบร้อย อย่างที่บอกว่าเราเน้นความปลอดภัยนะคะ เวลาขับไปมันก็จะไม่หลุดทุกคน ทุกอย่างมันจะต้องมีที่ล็อก มันต้องล็อกกุญแจอะไรใดๆหมดเลยค่ะ ทุกคน
เรามัดไว้เรียบร้อย ไม่หลุดครับ
ใช่ ถึงจะเป็นยังไงมันก็จะไม่หลุด หรือว่า กระเด็นออกอย่างแน่นอนเนาะพ่อเนาะ
ครับ คุณพ่อมัดไว้นะครับ
ใช่ละ
มันมีที่ร้อยครับ
ใช่
พ่อเจาะรูไว้แล้วก็ร้อยไว้
อืม โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม อ๋อ เหลืออันหนึ่ง ไม้ นี่ เอาบันไดวาง <laughs> หลังคาเรายังไม่เก็บนะคะ เพราะว่าเราต้องนอนอยู่ เห็นไหม ด้านท้ายเราก็ยังต้องใช้งานอยู่นะคะ เนี่ย เสร็จแล้วนะคะ คุณพ่อก็จะ
ถอดขั้วแบตไว้หน่อยเดี๋ยวประกอบก่อน
สตาร์ทรถอุ่นเครื่องดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อืม
เราต้องเช็ครถ
ใช่
สตาร์ท
ใกล้จะปีใหม่แล้วท่านผู้ชมมันต้องเช็คมันทุกอย่างตอนนี้คือทำงานอย่างอื่นไปด้วยนะคะ เราก็ต้องตรวจเช็ครถไปด้วยค่ะ นะคะ ช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ มันก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเป็นความยุ่งที่มันมีความสุขค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นความชอบเนาะ มันคือการใช้ชีวิตบนความชอบที่เราสนุกกับมันนะคะ คุณพ่อใส่ขั้วแบต เพื่อที่จะเตรียมสตาร์ทรถนะคะ ตอนนี้นะคะในส่วนของห้องน้ำบนรถบ้านนะคะ ก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะนะคะ เหลือแค่ไอ้แทงน้ำที่เราพูดถึงนะคะ ที่ว่าเราจะเอามาติดตั้งนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ในส่วนของติดตั้งระบบไฟนะคะ นั่นแหละ แล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ รถต่างๆอะไรเงี้ย ขัดลงขัดล้อใดๆนะคะ ก่อนไปเที่ยวปีใหม่ท่านผู้ชม อืม เนาะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นกองนะคะ ถ้วยจานช้อน นะคะ ที่คุณแม่กำลังล้างนะคะ ยังล้างไม่เสร็จเลยท่านผู้ชม เพราะว่าต้องถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนตอนที่คุณพ่อ เก็บ ด้านข้างนะคะ แล้วก็อุ่นเครื่อง
อุ่นเครื่องรถคุณพ่อต้องพ่วงแบตก่อนครับ
อืม
เพราะไม่ได้สตาร์ทหลายวัน
รถของเราไม่มีแอร์นะคะ ไม่มีตู้เย็นนะคะ มีแต่พัดลม แต่ก็อยู่ได้สบายไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเราชอบแบบนี้อยู่แล้วท่านผู้ชม มันให้ความรู้สึกดี นะคะ ดูว่าติดหรือเปล่า โอเค ดีงามมากเลยพ่อ พ่อสตาร์ทแป๊บเดียวก็ติดเลยอ่ะ
อะ
สตาร์ทแป๊บเดียวก็ติดเลยเนาะ คือดีอ่ะ อย่างที่บอกนะคะท่านผู้ชมว่า เดี๋ยวก่อนปีใหม่นะคะ เราจะต้องล้าง ล้างรถทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นล้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของหลังคานะคะ ใดๆทุกอย่างสิ่งค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวออกเดินทางไปเที่ยวปีใหม่กับลูกๆนะคะ นะคะ อืม โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่ขอล้างจานก่อนนะ เดี๋ยวคุณพ่ออุ่นเครื่องตรงนี้แหละ พ่อต้องอุ่นนานไหม
สักพักครับสิบกว่านาทีด้วยนะแม่ ให้ลูกสูบเขาได้วิ่ง
อ่าโอเค อ๋อโอเคเดี๋ยวหนูล้างจานก่อน นั่นคือความสุขเลยค่ะ ความสุขคนเราไม่เหมือนกัน
มาเลยเดี๋ยวพ่อจะหุงข้าวแม่ล้างมาล้างให้สะอาดเลย ไอ้ฟักทองที่ซื้อเขามาพ่อตากแล้วพ่อเพาะแล้วตอนแรกไม่ออกแม่
อืม
พ่อเทตรงนั้นอ่ะออกเต็มเลย
เดี๋ยว
ก็เลยให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ
เออดีแล้วดีแล้ว เพราะฝาหม้อฝาหม้อมันอยู่ไหน
อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอมีไหม
ไม่มี
ถ้าไม่มีก็อยู่ในนั้น ล้างให้สะอาดเลย น้ำอย่าทิ้ง พ่อจะเอาไว้อ่าอะไรนะรดน้ำต้นไม้
ก็ทำถังนี้ออก อยากได้สายยาง อยากได้สายยาง มีไหม
อืมก็เอาถังมาตวงนี่เลยนะแม่ก็ล้างลงเลยเนี่ย เออ
พ่อต่อตัดสายยางมาซุกให้หนูหน่อย น้ำมันกระเด็น มันยังไม่ทันได้ลงถังเลยมันกระเด็นออกก่อน
ใครร้องคาราโอเกะ
แหละเสียบเลย โอเค สบายเลยทีนี้ พ่อทำอะไร พ่อทำอะไร
ฉีดสเปรย์ไล่หนู
อืมพ่อปิดจมูกด้วยสิ กั้นลมหายใจด้วย ท่านผู้ชมคุณพ่อเอาสเปรย์มาฉีดนะคะไล่หนูนะคะเพราะว่า หนูมันเข้ามาในรถนะคะ ขึ้นไปกินอาหารขันห้าบนรถเนาะ
ครับ
อืม ปิดจมูกด้วยพ่อกั้นกั้นลมหายใจได้อ้าวแมทแมทอะแมทที่หนูไปอะ เมื่อวานก่อนนะคะท่านผู้ชมเราเห็นหนูนะคะมันขึ้นไปกิน อาหารน้องขันห้าในรถบ้านนะคะ คุณพ่อก็เลยสั่งสเปรย์ มานะคะสเปรย์เขาเรียกสเปรย์อะไรเนี่ยพ่อ
สเปรย์ไล่หนูครับ
สเปรย์ไล่หนูไล่เฉยๆเหรอ
ครับ
ไม่ได้ป้องกันใช่ไหม
มันก็ป้องกันได้ เดือนกว่า
อ๋อ
ฉีดครั้งหนึ่ง
เนี่ย มันเป็นอันตรายใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหเนี่ยมันกัดนี่แม่นี่
โอ้ยท่านผู้ชม
เห็นไหม
อืม มันไปเอากระดาษเศษกระดาษไหนมากัดอ่ะ โอ้ยพ่อมันได้จะอยู่ในนั้นแน่นอนอ่ะ
ไม่รู้ อืม อืม อืม
โอ้ยพ่อเปิดหัวเครื่องดูเลย
หน้าเปิดได้ที่ไหนเปิดได้
ไม่เปิดเบาะเปิดใต้เบาะเลย ผู้ชมกำลังพูดอะ บอกท่านผู้ชมว่ามันมีนี่นะโทรศัพท์มา พวก call center นะคะ นี่ท่านผู้ชมดูดีมันจะมีเศษไอ้กระดาษเห็นไหมที่หนูมันกัดแล้วมามันมันเอามาวางไว้ตรงเนี้ยเออซึ่งตอนนี้เราหาตัวมันไม่เจอนะคะไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะคะ
ใช่ครับ โอ้ยโทษ
คุณพ่อก็ไล่ฉีดสเปรย์นะคะ
รถเรามันเก่าเดี๋ยวมันจะเสีย
อืม ถ้าเผื่อมันมากัดสายไฟนะท่านผู้ชมจะเป็นยังไงนะ
อืม
ดี วันนั้นพ่อบอกว่าไฟลงกาวไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละเดี๋ยวจะเช็คก่อน
เออ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าหนูหรือเปล่าพ่อ
โอ้โหลึงลังไหม
อืม พ่อลองหาดูซิมันหนูว่ามันอยู่ในนี้แหละ ท่านผู้ชมว่าไหม คือมันคือคุณแม่เห็นนะมันขนอาหารนะท่านผู้ชมมันขนอาหารนะมันไปไว้ใต้ไอ้เนี่ยน่ะในในเก๊ะท่านผู้ชมคุณแม่คุณแม่ก็คิดว่าเออมันน่าจะมีหนู มันมีจริงๆด้วยท่านผู้ชม เออดูดิ
เพราะว่าไอ้เก๊ะชั้นที่เรานั่งน่ะที่มันคาบอาหารเข้าไปมันอยู่ข้างในนั่นหรือเปล่า
ก็เปิดดูแล้วไม่มีอะไรข้างในไม่มีอะไรเลยไม่ได้เก็บอะไรสักอย่าง
เหรอ
โล่งลึ้งเลยอ่ะ
อืมมันน่าจะขึ้นมากินแล้วก็ลง
อ๋อคือเมื่อกี้แล้วก็ลงแล้วไอ้ที่เศษกระดาษที่มันกัดวางนะ
ครับ กัดตอนกลางคืนนะสิแม่
อืมท่านผู้ชมดูดิ เนี่ย เนี่ยนะคะ ใต้เบาะนี้พ่อเปิดดูยังพ่อเปิดดูนี่เจอไหม
เปิดแล้ว ไม่มีครับ
แสดงว่ามันมันมากิน
เปิดแล้ว ใช่ครับ
อืม
มันมากินแล้วมันก็ไป
อืม นี่นะคะท่านผู้ชม มาอยู่ตรงนี้นะที่บ้านที่บ้านเก่าเราไม่มีหนูขึ้นมาเนาะ
ครับ
แต่ที่นี่หนูเยอะมากเลยท่านผู้ชมมีเป็น ร้อยมั้งอืม เดี๋ยวพ่อรีวิวสเปรย์นี้หน่อยเขาบอกว่าสเปรย์นี้มันช่วยในเรื่องอะไรพ่อไม่เอาไว้นั่นแหละพ่อ เอาไว้นั่นแหละแต่มาพูดเฉยๆว่าสเปรย์นั้นเขาพูดว่าอะไรบ้าง
เขาเอาไว้ไล่หนูครับ
ช่วยอะไรบ้าง
เพราะว่า
อืม
มันเป็นกลิ่นที่หนูไม่ชอบ
อ๋อ อืม
มันเป็นแบบลักษณะนี้แต่คุณพ่อไม่รู้นะว่า
อืม
มันจะไล่หนูได้จริงไหมก็ลองทดลองเอามาใช้ก่อน
เออ
ดีกว่าไม่มีอะไรป้องกันครับ
อืม เดี๋ยวยังไงใช้ดีไม่ดีเดี๋ยวยังไงจะมาบอกท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งเนาะอืมอันนี้ขอทดลองใช้ก่อน
ครับ ครับ มันต้องทดลองใช้ก่อนครับ
นะคะ ใช่ อืมท่านผู้ชมนี่แหละนะคะ อืม
ถ้าเราไม่พ่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเกิดกัดสายไฟแล้วยุ่งเลย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวพ่อต้องเช็คสายไฟอีกรอบหนึ่งนะพ่อ
ใช่ต้องต้องมาวัดดูก่อนว่ามันกาวไม่กาว
เออ โอเคนี่แหละนะคะท่านผู้ชมเหตุการณ์ นะคะหนูขึ้นรถบ้านนะคะ